สวัสดีค่ะพี่น้องกะมาพบพ้อกันเช่นเคยค่ะกับบรรยากาศทงไฮทงนา ฝนตกรินเบิดมื้อค่ะ ตกตั้งแต่เช้าพุ่นนะพี่น้องก็เลยออกมาไฮ่มานามาเบิ่งน้ำเบิ่งทา มาเบิ่งข้าวน้ำ ย่านน้ำหัวค่ะก็เลยมาเบิ่งน้ำปิดน้ำไว้ พอดีย่างมามาเบิ่งข้าวโพดข้าวโพดก็แก่พอดีก็เลยสิพาไปหักข้าวโพด ไปไว้อยู่ไว้กินต้มกินตอนแลงค่ะปลูกบ่หลายดอกเด้อค่ะปลูกนี่อยู่โพนข้างหน้านี่ละ ปลูกไว้แค่บ่กี่ต้น หยอดไว้ซื่อๆค่ะตอนนั้น ไอสภาพอากาศมันแรงหลายฝนบ่ได้ตกแบบนี้ก็บ่ก็บ่คิดว่าสิปลูกหลายนะย่านเพิ่นบ่รอด ถ้าฮู้แบบนี้ปลูกหลายๆดีกว่า จะได้กินหลายๆค่ะ ข้าวโพดสาวหม่อง ย่างมามาสีกไว้เบิ่งนี่ ข้าวโพดปลูกซะมีก็พอได้อยู่ได้กินเด้อค่ะพุ่นน่ะ มาหักข้าวโพดอยู่ทงไฮ่ทงนา บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้องเบิ่ง ข้าวโพด ปลอดสารแน่ๆค่ะบ่ได้เฮ็ดหยังจักอย่าง ปลูกแล้วก็ปลูกถิ่มปลูกทุ่มไว้เลยค่ะ น้ำก็บ่ได้หด ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ ยาก็บ่ได้ฉีดเด้อค่ะ ปลอดสารของแท้เลยเด้อนี่ค่ะ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียว นี่ค่ะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวแนวแนวขาว นี่ เม็ดสีขาวๆเนี่ยค่ะเห็นบ่ หมู่หนึ่งเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวแนวอันข้าวโพดสามสี ต้องสีกเบื้องส่วนเพราะว่าบ่มั่นใจ ฝนกระตกรินแสะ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 โอ้บรรยากาศหนานอนคัก ผู้ลางเคเอ้ยผู้ลางคนเพิ่นอันนอนอยู่บ้านเด้อค่ะแต่สาวหม่องอยากมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา มักบรรยากาศแบบนี้ตัวค่ะ ชีวิตลูกทุ่งลูกทุ่งดี บรรยากาศที่ว่าหาไสบ่ได้ ในเมือง หาได้ที่ไอ้ บ้านนอกนี่ละค่ะ ต้นใดไอ้ โอ้ ต้นใดอันนั้นสาวหม่องว่าสิหักไปพอดีลืมข้าวว่าอัน เอาให้งัวค่ะเดี๋ยวก็มีญาติพี่น้องมาเอาไปให้งัว ฝนตกมาน้ำก็เต็มไฮ่เต็มนาเบิดแล้วล่ะค่ะ ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ ข้าวโพดก็แก่พอดีเลย ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วบ่กี่มือข้าวก็เขียวข้าวโพดก็แก่น้ำหลัง กินต้มข้าวโพด ต้มข้าวโพดมากินทงฝนตกลิ้นแซะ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 แบบนี้เนาะค่ะ ได้บรรยากาศ กองกาสีมัวในเด้อค่ะอากาศเพิ่นมัวนะพี่น้องอากาศมัวสัวเลยค่ะ อากาศครึมเบิดมือเลยค่ะ บ้านพี่น้องเป็นจังไดแน่กะคอมเมนต์มาบอกสาวหม่องน้ำในเด้อค่ะฝนตกบ่จะเป็นจังไดกะคอมเมนต์มาบอกกันในเด้อค่ะ มีทั้งฝักแก่ฝักอ่อนปะปนกันไป หักไปพอต้มกินก่อน เดี๋ยวค่อยมาอั่นเก็บไปอีกค่ะเดี๋ยวสีกเบิ่งอันนี้นี่ก่อน นี่แก่ โอ้หักทั้งต้นแล้วค่ะมันว่าเป็นหยัง คิดว่าต้นนี้แก่แล้วล่ะ ขาวเดี๋ยวก็สิเต็มกระคุเลยค่ะ ข้าวโพดสดๆจากสวน จากนาว่ามันจากสวนดอกพี่น้องจากไร่นา ไปเดี๋ยวมือหลังเคยหักไปไหม น้ำก็เต็มให้นาอยู่พี่น้องห้อยสามองสามเขา น้ำก็หลายอยู่ค่ะ มูนี่ก็ พอได้แล้วค่ะแต่เอาไว้มือหลัง ถ้าเพื่อไอ อยากกินอีกเอาไปต้มแซมเปิลกินก้อนค่ะนี่ ไปต้มเพราะจะอยู่ได้กินแรง กินเบิ้งโทรทัศน์ นี่ค่ะ มีแต่ฝักงามๆเลยค่ะ เต็มกระคูพอดีเลยค่ะ ไปค่ะกลับเถียงนะ ฝนกระลิ้นมาแซ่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 แล้วค่ะ นี่ห้อยสามองสามเข่านี่ ฝนลิ้นไส้น้ำโอ้ย มักตัวค่ะบรรยากาศแบบนี้ ฝนลิ้นไส้น้ำเสียง สุสะสุสะสุสะนะคะ บรรยากาศดีคัก อู้นเถียงนาสาวหม่อง อยู่ทั้งปุ่นนะคะ ฟ้าก็ครึมแบบนี้แล้วค่ะอยู่เบิดมือขี้ฟ้าก็ไหลวุ่นๆแบบนี้แล้วค่ะ นี่ไป น้ำก็เต็มให้นะแบบเก่านี่ละ ใกล้สิฮอดเถียงนาแล้วค่ะ ใส่เสื้อกันฝน อุ่นดีค่ะ ตัดหญ้าให้เพิ่นมาตัดหญ้าให้งัวค่ะน้ำก็เต็มสาเต็มสางแล้วเด้อค่ะพี่น้อง นี่ น้ำก็เต็มสาเต็มสางแล้วค่ะนี่ น้ำฝนไหลลงค่ะฝนตกแล้วก็ไหลลงสางเต็มพอดี กะคลิปนี้ก็พาพี่น้อง ไปเก็บข้าวโพดย่างเบิ้งเลาะเบิ้งหันเบิ้งเหนียนิดๆน้อยๆเด้อพี่น้องขอบพระคุณที่เข้ามารับชมช่องสาวหม่องค่ะสาวหม่องก็ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะเดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ